สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเป็นทางการค่ะ พามาหน้าหน่อยนั่งขีดดินทรายพี่น้องจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยเปื้อนเบิดเสืองามๆหากระซื้อเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ตายแหละพี่ได้คลิปยังเหมาะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็สิออกมาชี้แจงเรื่องอันซื้อตะข่ายเรื่องสั่งตะข่ายเด้อพี่น้องจ้า มาชี้แจง บ่าวเพชรเราไปไล่พิษพี่น้องจ้า เราไปไล่จังได้ว่าแปะอัน40ม้วน ม้วนหนึ่งมันมี10 เมตรเนาะโอ้ยจะว่ามันหายแล้วมันจมให้เล่าหลายเออไอ้ลืมไอ้คิดว่าม้วนไอ้คิดว่าม้วนละเมตรเพิ่นวางสิ ไอ้เข้าใจว่าม้วนละเมตรอะ เราหิบไปหิบให้ไว้ว่ะมันบอกเพิ่น กักแล้วคิดว่าม้วนละเมตรบ่ได้คิดว่าม้วนอันยังว่าม้วนหนึ่ง10 เมตรเนาะม้วนหนึ่ง10 เมตร เมตรละ980 บาทม้วนหนึ่งนะพี่น้องจ้า
เอายอมรับขี้ปึกไล่ผิด
ว่าแม่นไรพีชเขาเข้าใจว่าเม็ดอันม้วนละเมตร
เอาเลย แม่นม้วนละเมตรก็บ่พอ40 ม้วนมันก็ได้แค่40เมตร
แม่นบ่
แต่เป็นไรจังไดบูบซึ่งเบ้าเพชรการ มันหลายลูกค้ามาซื้อกันได้ม้วนแต่ก็เลยไล่ผิดแต่ว่าเป็นหยังดอกพี่น้อง
วุ่นวายกันพี่น้องก็เลย
ยอมรับขี้ปึกกับขี้ปึกกันละ
ออกมาบอกพี่น้องเด้อจ้าออกมาบอกพี่น้องว่าอันไปหาเพิ่นแล้ว
บ่หลาย บ่ได้ใส่เครื่องคิดเลข
สั่งเอามาแค่20ม้วนบัดนี้ ว่าง่ายๆซะซื้อมา20ม้วนซื้อมาเมื่อเช้านี่2ม้วนพี่น้อง ซื้อเมื่อเช้านี่ 2ม้วน
เขาโทรเอาไป ก็เอามาพี่ตัวมึงจะกินกับพี่
แล้วก็สั่งอีกไปสั่งเขา18ม้วนพอแล้วเขาก็ตัดออกไป20ม้วนนะพี่น้องจ้านั่นแหละ จมให้บ่าวเพชรข่อยก็ว่าอายุมันอีหยังคือสิฮอดเกือบ40,000
บ่ช่วงนั้นน่ะเพิ่นก็ไล่กับลูกค้าก็หลายคนบ่ไปกระทายคลิปนำก็เลยไล่ผิดก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นดีอยู่ ออกไปบอกเพิ่นแล้วไปหาเพิ่นมาแล้ว
มันก็งงอยู่เอ้าตอนเท่าไหร่ก่อนสิเฮ็ดหวนเฮาก็ไล่เบิ่งแล้วมันอยู่ราวๆประมาณ20,000กว่าบาทนิดๆบ่น่าจะเกิน2บ่ฮอดบ่น่าสิฮอด30,000ก็เลยมาคิดไปคิดมา
คิดว่าม้วนละ2เมตรนะคันที่เว้าอีหลีไปคิดม้วนละ2เมตร
เอ้ยตุนแล้วว่าโตสั่งมาเฮ็ดเพียง40ม้วนโตสิเอาไปใส่ทางใด
ความคิดไปไล่ม้วนละ2เมตรความหมายนะ
<laughs> โอ้ยตา
เพราะว่าก็2เมตรด้านหนึ่งที่ลองซื้อมาด้านหนึ่งเบิ่งก่อนจะได้ความเกิดเป็นว่าเบาเผ็ดนะครับ วันนี้คันแม่นอันม้วนละ2เมตรมันก็สิ80พอดีข้างหนึ่งที่40ม้วนแม่นบ่ล่ะคือไล่ไปแบบนั้นพี่น้องบัดนี้
มันแบบมาคิดแบบว่าเอ้ามันคือสิหลายแท้39,000เนาะ39,620 บาทบินน่ะ
ไอ้ว่าตกใจอยู่ที่ผู้ใดถอดทิ่มอีกบ่ดอกแยกวันนั้น <laughs> ว่านี่
จ่ายเงินมัดจำไปครึ่งหนึ่งเมื่อเช้าใน18,000พี่น้อง
ลืมเข้า
จ่ายเงินมัดจำไป18,000ครึ่งหนึ่ง
ขอโทษพี่น้องน้ำพี่น้องพิมพ์กันมาถามหลายคนแล้ว
เพราะว่า 40 ม้วน เขาเลยให้จ่ายครึ่งหนึ่งบัดนี้ไปบอกพอแล้วบอกเพชรเราขี่รถไปบอกแล้วว่า อันผมไล่พิษเด้ออ้ายว่ะ
มึงก็บอกมากินพี่กูบอกกับมาพี่มาพี่มึงก็มา
ผมไล่พิษก็เลยอัน บอกเพิ่นเอาอีกอัน18ม้วน
เวลาไปก็ย่างไป เลย
เอา18ม้วน พี่น้องเอ้ย แม่ยางด่าผู้ใดบัดนี้อย่าด่าเด้อ คอยอันตั้งกล้องอยู่เด้อ คอยบ่อยากด่าเพิ่นแล้วได้คอยเมื่อยนะสิบอกให้ คอยอยากอยู่แต่คอยนะ
นี่
ป้าแขนเสือ
เออสร้างมาเรื่องสักเอาไหม
นั่นแหละพี่น้องตามนั่นแหละ ตกใจว่าเอ้าคือสิฮอดเกือบฮอดก็ซ้ำ40,000แล้วเนาะ39,620 บาทเนาะ40ม้วน ป้าที่โทษมาไล่เบิ่งห้วยมันบ่แม่นได้นี่ เอาเลยบอกเอาตุนด้วย40ม้วนเอาตุนแล้วเลย มันบ่แม่นดอกไอ้ว่ามัน20ม้วนไล่เบิ่งดีๆนะเปียงแล้วว่ะ เออแม่นโพดนะพี่น้องบ่าวเพชรนี่ก็ได้กระดอกกระเดีย
เอามันคิดหลายอย่างเฮาบ่ได้คิดแต่อันนี้ก็ลืมเข้า
นั่นแหละสมองใส่ลายด้านลายเป็นสั่นแหละ สมองขี้เลื่อยพี่น้องก็ยอมรับ <laughs> คิดยังบ่ออก
นี่พี่น้องเพิ่นพิมพ์มาคอมเมนต์น่ะบ่เป็นเลยเห็นก็เลยเอะใจลืมเข้า
ไม่เอะใจดอกเอาตุนแล้วเตือนแล้ว เฮ้ยแล้วก็เตือนแล้วข่อยก็ฮู้อยู่เด้แต่ก็ข่อยก็ลืมคิดเพาะ ข่อยก็คิดอยู่แล้วด้านมันใส่ด้านละ8ม้วน ข่อยคิดอยู่แล้วด้านละ8ม้วนซ้อนด้านก็16ม้วนเนาะ อีกด้านทั้งหลังก็40เมตร40เมตรก็ 4 ม้วน
เอาเฉลี่ยแล้วประมาณ20ม้วนซะก่อน
ข้างหน้านี่บนาสิฮอด4ม้วนข้างหน้านี่ ประมาณ3ม้วนเนี่ยข้างหน้านี่เพราะว่าอันมันจงไว้เป็นประตู6เมตรเนี่ยสิพี่น้อง ประตูนี่6เมตรประตูนี่เฮ็ดประตูธรรมดางึบงับมาพอได้งับพอได้ปิดสวนซื่อๆดอก พี่น้องก็สิไปเบิ่งอันแบบประตูอันนะฮะล่ะ มันแล้วอันนี้เราก็สิไปหาเบิ่งประตูร้านประตู ให้เขามาวัดให้เฮ็ดตะนางเลื่อนเลยไหมเฮ็ดประตูเลื่อนนะใส่แบบธรรมดาพอปิดได้ อันละประมาณ บ่ฮู้จักดอกพี่น้องยังบ่ฮู้ราคา เอาจักเพิ่นเฮ็ดเพียงให้ลูกเนาะนี่พูนพี่น้อง
อยากเล่นขยะ
ลูกเพิ่นก็ได้ ขัดจะยาวไปตากแดดไรเด้อเดี๋ยวสิบ่สำบาย อย่าไปตากแดดหลาย เอาพี่น้องเอ้ย เมื่อย สิพาลูกเบิ่งอันนี้บาดนี้ พาลูกเบิ่งตะข่าย หาก็ได้ด้านเดียวดอกตะข่ายกันบ่ได้แม่นง่ายเด้เพื่อเฮาดึงได้ก็อันนึง ดึงอันนึงได้เฮาก็ต้องเกาะมัดใส่ตามรั้วน้ำให้มันแน่น เพื่อสิเฮ็ดได้อันนึงก็เป็นชั่วโมง เห็นบ่ โอ้ยแต่อีหยังเนาะลูกกับพ่อนี่ค่ะเนาะ น่ารำคาญเด้ โอ้แน่นแล้วพี่น้อง แน่นตึ๊บเลยบัดนี้ แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นบ่เนี่ย ความสูงความยาวมันน่ะ150พี่น้องเอ้ยเนี่ย150มันก็สิซ้ำมนน่ะละมั้งร้อยมันสิ ไอเพชรอันนี้ไอ้กับมนอะไรสูงกว่ากัน
สูงก็มนจักหน่อยมน145เด้อันนี้ 150
<laughs> นั่นแหละ
ต่ำก็เบาเพชร 5เส้น
บอ มันเกินอยู่145นะประมาณ 146 147นี่แหละ
โอ้อันต่ำก็เบาเพชร9เส้น เบาเพชร159ดัน60
นี่แหละพี่น้องงามประจานนี่ ได้ซ้ำนี่แหละนี่พี่น้อง
แต่ว่าบ่าวเพชรว่ามันงามกดใส่อิฐเด่น
ใช่
มันโล่งไหมมันเลียวเห็นหมดมันยัง
มันโล่ง
ว่าบ่ทึบไหม
พี่น้องเพิ่นก็ว่างามอยู่แบบนี้แหละเพิ่นบอก
มันบ่ทึบไหมพี่น้อง
สวยดี
การเอาก่ออิฐมันแน่นหนาก็จริงมันมั่นคงก็จริงแต่มันทึบเลย
มันทึบ
แต่ว่าคันแม่นก่ออิฐนี่อยากก่อทั้งข้างทางนี้ทางเดียนดินเพิ่นเนี่ย
ไม่ใส่หรอก
ดินข้างเพิ่นข้างเดียว
มันเป็นบ้านสวนพี่น้องบ้านอันปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกหญ้า
แม่นบ้านสวน
เราจะ
เดี๋ยวกันถึงลอตเตอรี่จะไปซื้อบ้านในเมืองให้น้องมาหน้าอยู่
<laughs> ขี้โมอีละ
จริงเหรอ
บ่ถือ
ซื้อลอตเตอรี่
ขอยถือรางวัลที่หนึ่งดิ ซื้อบ้านเอ้ยข่อยซื้อข่อยบ่ขอบ้านในเมืองข่อยขอบ้านนกดาวหลังหนึ่งได้บ่
ได้
ซื้อบ้านนกดาวมาถิ่มลงพี่น้อง <laughs> อยากอยู่บ้านนกดาวเอาเป็นแบบบ้านไม้นะ หลังหนึ่งก็แสนกว่าบาท200,000ได้บ้านนกดาวก็บ่จะว่าถึกๆเด้อบ้านนกดาวนี่ แสนกว่าก็เห็นน้อยๆหนึ่งดอกแสนกว่านะ ประมาณสัก200,000กว่าบาท งามอยู่บ้านนกดาวคืออยากได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย บอกไอ้เพชรไอ้เพชรเอ้ยเจ้าก็ซื้อให้ข่อยแน่โอ้ยบอกคือง่ายแท้แล้ววะ
อ๋อเขียนเสียไปหาอีหยังกัน
อันทานจ้ะ เล่นทาน
ชักออกบ่เลย
นั่นแหละพี่น้องตามที่มนต์เว้าหั่นแหละ ไปบอกคนแล้วบัดนี้สั่งมาอีก18ม้วนพี่น้องจ๋า
บ่ทั้งหมดเอาแค่20ม้วนทั้งหมดบัดนี้
20ม้วนไปก่อนแต่มันน่าจะพอ20ม้วน
แม่นครับทั้งหมดใส่ 20ม้วนเป็นเงินจำนวนเงิน20,000บ่ดีแม่นบ่แม่
คน 20,000นี่แหละ20,000นิดนิด นิดหนึ่ง20,000นิดหนึ่งก็ซ้ำ20,000น่ะพี่น้อง
ขอโทษพี่น้องเฮายอมรับไรผิดพลาดขี้ปึก
มันบ่ได้ปึกเด้อถ้าถามมันตรงๆนะมันไล่ออกหมด
บ้าเพชรละขี้ปึก
บ่แม่นขี้ปึกลืม
ลืม
คนเรามันลืมเราไม่ได้ใช้คำว่าขี้ปึก
มันแบบว่าบ่ได้แบบว่าอันไรบ่ได้ใส่เครื่องคิดเลขเนาะนั่นก็เว้าไปเลย
แม่น ก็ได้สิไปหัวดีตลอดนะบ่แม่นอันด็อกเตอร์ ขนาดด็อกเตอร์ก็ยังลืมได้ เว้าหลายแล้วเถอะ สมองคนเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็เคลื่อนไหวเนี่ยหั่นล่ะ อันใดจำได้เนี่ยบ่จำไว้เนี่ยมันเครือเว้าคำหนึ่งไปก็ยังลืมคำเว้าเจ้าของแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยตาเอ ตาเอมาสวัสดีพี่น้องก่อนมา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  มาเร็วเร็วพี่น้องย่างเล่นย่างสบายใจเสริมขึ้น
เปื้อนหมด
เปิ้นเบิดยังว่าเสือหาซื้อให้2 มื้อ3 มื้อ
อมดีได้ก็ขี้ดินไม่ได้เสือนะ
อืมครับ
ดำปื้อเขาได้นะ
300ไปเลยค่ะ399นี่เสือ
นมนะคะข้าวนมนะเก็บไว้แน่
อ่าฮะละแล้วจังล่าง
สีล่างเห็นละ
ล้างก่อน
ว้าบักเขาเหยียบเลยหน่อยเดียวเนาะอันนี้เนาะ
เอาหน่อยเดียวนึงแค่50 เซนเองเขาคูณขึ้นน่ะ
เออ
ครับ
นะ
50 เซนเท่านั้นแหละ
โรยเก็บไปเก็บมาเหยียบไปเหยียบมายอบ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 ลง
ก็บ่แม่นเป็นร้อยกว่ารถ
20,000ก็ยังว่า100รถ นั่นแหละดิน20,000ซ้ำนั่นแหละ นอนเบิ่งแรกๆเบิ่งแรกๆก็คือจังสูงอยู่
แต่ว่าดินแต่ว่างามเด้มันเพียงโคโลเลย
แม่น
เออ
เอาล่ะพี่น้องจ้า ลูกกันเลยเด้อค่ะบัดนี้ ออกมาชี้แจงย่านพี่น้องเพิ่นเป็นห่วง บางคนเพิ่นก็เป็นห่วง แต่บางคนก็สมหนาเพิ่นน่ะขี้ปึกทั้งผัวทั้งเมีย แต่เฮาก็บ่ว่ากัน คนเฮามันผิดพลาดกันได้พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาคนที่เขาแค่เฮาดีกว่าพี่น้อง คนที่บ่แค่อย่าไปสนใจหัวมัน
ว่าใส่ดี
เด้อค่ะ พี่น้อง ย่านผีสางนางไม้ดอกบ่มีหยังดอก
ว่าใส่อันนี้สวยกว่าอีกกอ
สวย ง่ายด้วย
ก่อนี่ต้องเอาเทเช้าอะไรสวยขันมาก่อใส่เช้านี่บ่สวย
ใช่ลูก
นี่ตะข่ายนี่สวยเก้อคักเลย
งามเนาะ แมน โอเคค่ะ พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงมนเด้อค่ะ มนน่ะนั่นตายค่ะพี่น้องจ้ายังอยู่ต่อไปค่ะในโลกใบนี้ค่ะพอได้สิมาเยี่ยมมายามกับมาเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับเด้อค่ะเด้อทุกคู่ทุกคนน่ะสิมาดีหรือมาไล่ก็ยินดีต้อนรับทั้งนั้นแหละค่ะ
มันบ่ตายดอก
นั่นตายค่ะ เพราะว่ามนแข็งแกร่งอยู่ค่ะ พี่น้องจ้า